Congratulations Liverpool แต่แชมป์ปีนี้ไม่อบอุ่น แชมป์ลีกนี้เป็นความทรงจำที่ไม่ทองคำเพราะพุงพลุย อุ๊ย ยิ่งสูง ไม่หนาวนะ ยิ่งแค้น ยิ่งร้อนทำไม FC นกแดงถึงแค้น นักเตะที่คนไทยไม่กล้าซื้อเสื้อ นักเตะที่นามสกุลยาวอย่างมีเหตุผล แชมป์จัดไป จุดที่ confirm ว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 5 ปี แล้วก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 เท่ากับแมนยูไนเต็ดแล้ว มาจากช็อตเด็ดนักเตะที่คนซื้อเสื้อเขาน้อยที่สุดคนหนึ่งก็คือแบ็คขวาเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เบอร์ 66 ฮะ เพราะถ้าเกิดคุณไปซื้อร้านที่เขาคิดเบอร์เสื้อ ร้านที่เขาคิดอักษรแยกเนี่ย แค่ชื่อกับเบอร์ก็เกิน 2,000 แล้ว แต่ความยาวเนี่ยมันมีความหมายที่ดีนะฮะ เพราะทั้งคำว่า Alexander แล้วก็ Arnold เนี่ยเป็นนามสกุลของทั้งแม่และก็พ่อ เป็นการปฏิวัติความเชื่อเก่าๆว่าผู้ชายเท่านั้นถึงสืบสกุลได้ ถ้าลูกเกิดต้องใช้นามสกุลพ่อเท่านั้น แต่ในยุคเท่าเทียมก็ใช้ทั้งคู่ฮะ เราจึงเห็นนักเตะต่างชาตินามสกุลยาวกว่าไทย เพราะว่าให้เกียรติทั้งแม่และก็พ่อ เช่น Calvert Lewin Loftus Cheek เทรนต์นี่อยู่กับทีมมายาวยิ่งกว่าชื่อบนเสื้อฮะอยู่กับทีมตั้งแต่ 6 ขวบ อยู่กับทีมมายาวนานถึง 21 ปี แต่ข่าวล่าสุดก็คือขอไม่ต่อสัญญา เท่ากับว่าจบฤดูกาลนี้ เขาจะสามารถย้ายออกจากทีมโดยไม่มีค่าตัวและอาจจะไปเรอัลมาดริดทำให้คนใจแคบคิดตื้นแค้นฮะกล่าวหาเขาว่าเทรนต์เนี่ยอกตัญญูทีมเนี่ยเหมือนพ่อเหมือนแม่ นักเตะคือลูกต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่งั้นมันไม่ได้ใจ และถ้าเทรนต์จะไม่ต่อสัญญา ถ้าจะไม่เห็นค่าทีมที่ให้กำเนิดคุณมา ก็ไม่ควรได้ลงสนามอีกต่อไป เพราะคุณไม่จงรักภักดี ทั้งที่ปีนี้ทีมเป็นแชมป์แฟนนกแดงบางคนแทนที่จะมีความสุข ก็มาโห่เด็กปั้นของทีมตัวเอง ขนาดอดีตนักเตะที่วันนี้มาเป็นสื่อเนี่ยก็แปลงร่างจากหงสง่าขยันจิกศพ